5 รางวัลด้วยกันด้วยคำถามที่มีอยู่ว่าอะไรครับโล
คำถามที่อยู่ว่านะฮะ
เอเดนนะโอ้โหเสียงตกล่องคีย์ไปเรียบร้อยแล้วเอเดนวันนี้นะฮะในเทปที่เราดูกันอยู่นี่เอเดนขี่ม้าสีอะไร
เออ
สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีครับ ข้าวอิสระข้าวอิสระ
ปิ้วปิ้วปิ้ว กูเกือบมาไม่ทันในปิ้วปิ้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องฟิวเองฮะ
เดี๋ยวกูปิ้วให้กูบอกให้นะ
มีคนฟิวให้
ที่นี่นะกู test มาหมดแล้วกูรู้ว่าพวกมึงจะมาถ่ายภาพอิสระ
ใช่
เอาละ
อันนี้เอางี้ก่อนที่นี่ชื่อว่าอะไร
อะไรวะเอิร์ธอะไรวะเอิร์ธ ดีสปอร์ต
ดีสปอร์ตอะไร
ดีสปอร์ตแอนด์สปา
ดีสปอร์ตแอนด์สปา
เขามีตรงไหนนวดล่ะจะไปนวดด้วย ชั้น 5 ของดองอี้เอกดองกี้เอกมัยนะครับผมไฮไลท์เด็ดที่นี่คือเบสบอลที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้
ดองกี้ ใช่ วัน ที่นี่คือถ้าตีเบสบอลให้โดนโฮมรันได้ของขวัญสุดพิเศษจากที่นี่ไปเลย
เขาให้เลยเหรอ
ใช่ให้
เขาให้เลย
โอ้โหกูเสียดายกูไม่ได้ช้อมวันนี้
เลย
กูกลัวโดนหน้า
ปกติเขาขายกันที่นี่ 50,000 บาทแล้ววันนี้แต่ถ้าตีโดนพวกเขาแจกฟรีเลย
เอาดิกูพร้อม
พร้อมยังพี่เด็กพร้อมครับ
นักกีฬาทิศซ่องอายุเลย
เฮ้ย
ลูกโคตร
ก่อนแล้ว
โฮมรันนะ เอ้ย เฮ้ย
เอามา
โฮมรันโอ้ย เฮ้ยโอ้โหโหนักกีฬาโมโห เอ้ยเฮ้ยโอ้โห ไปเอ้ยโอ้ยไปที่ของจริงว่ะ เอ้ย เออ ไปไหนวะไหนวะไหนวะ
หมดแล้วไม่โดนแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่นะเจ๊สามจาก www.tokyohot.com นะฮะ
มาพี่สามมาแล้ว
พร้อมแล้วพี่สาม
เอ้ย เออ ไปเอ้ย
โอ้นิดเดียว
เอ้ย
เลือกเอาจะโดนไม้หรือจะโดนหน้า
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออเฮ้ย หมดแล้วอ่ะหมดแล้ว
และพี่สามไม่สามารถทำได้นะฮะ
โอ้ใส่หมวกเบสบอลด้วย
มาแล้วนะพ่อหนุ่มคนนั้นกำลังคว้างลูกออกมา
ไอ้เจ้าตีโอ น้ำมันโย
โอ้ลูกต่อโตอะไรนะ
โอ้โห ไปแล้วโอ้
ตอนนี้ทาโกยากิกำลังมา
โยโกโยโก โอ้ โอ้ย
หมดแล้วพี่อ้ำหมดแล้ว ไม่ได้นะพี่อ้ำก็ยัง
พี่อ้ำก็ยังไม่ได้
ย เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
พอแล้วคุณพอแล้ว ว่าโกโปรไม่ได้ใช้หรอก โกโปรไม่ต้องใช้หรอกแบบนี้
อีกนิดเดียวจะโดนอยู่แล้วแหม
มันต้องตีแบบ
กีฬาเหี้ยเลยแสดงว่ามึงทำได้นะ
นะ
ประตูบูค่ะ โอ้โห นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวฟอร์มมาก่อน
ไง
ลูกที่สามนะฮะจีโร่นะฮะ นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวเพื่อน
ได้ดิ ได้ดิ เยี่ยมันตีไม่ได้วะเยี่ยมันตีไม่ได้วะ
ไอ้โล่ยกไม้สูงนิดนึงอีกนิดนึง
เอ้ยเพื่อน
ขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อน ยกประมาณ เรามาดูกันนะว่าจอมทำลายล้างของออฟฟิศเราจะได้ไหม
ผมเฮ้ยโดนแล้ว
ผ่านมา3 คน 20 ไม้เพิ่งโดนเลย
กูไม่รู้จะเชียร์อะไรอะคือแบบ เหมือนดูแล้วก็ใครเดี๋ยวให้พี่ฝนไปใส่เอฟเฟกต์แฟว
เฮ้ย
แฟวแฟวแฟวคือออฟฟิศกายรู้ไหมโคตรห่วยอะ เฮ้ย
เฮ้ยโดนได้ไงวะเมื่อกี้ขี่ใครไว้
เฮ้ยโดนแล้วไม่เป็นไรวะได้แล้ว
เฮ้ย เริ่มมาลูกสุดท้ายพอดีอะ
กำไม้แน่นๆก่อน
กูเสียว
รู้แล้วมันยังไง เฮ้ยยากยากยากว่ะ เฮ้ยมันไม่โดนอ่ะทำไมวะ
หมดแล้ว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  ว่าไอ้กีฬานี้มันไม่ work ไม่รอดหรอก
มันไม่ work จริงโฮมรันอย่าหวังเลยเอาให้โดนก่อน
เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นเล่นในนี้สักหนึ่งกีฬาดีกว่าว่าที่นี่สนุกแค่ไหน
ทำอะไรดีทำอะไรดี
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวเราเดินดูก่อน
โอเคป่ะ
แล้วก็มาถึงกีฬาผู้ชายผู้ชายอย่างนี้นะนั่นก็คือบอลเล่ ใช่ นี่คือกีฬาเตะฟุตบอลนะฮะ
เกมฟรีคิก กติกาเราง่ายๆก็คือเตะโดนช่องไหนบวกแต้ม
การนับแต้มง่ายๆนับแต้มมัน
ให้โอกาสกี่ครั้ง
3 ครั้ง
เฮ้ย5ดีกว่า
5ครั้งบวกเลข
5ครั้งบวกเลขหรือว่า3ดีวะ5ไปเลย5ไปเลยนะ
ให้โอกาส5ครั้งคะแนนมากที่สุดชนะงั้นเริ่มที่เลยเสื้อลิเวอร์พูล
มาดิ
เสื้อลิเวอร์พูล
โอ้
มาแล้วลูกแรกของลูกอ้ำนะฮะ
9เลย9เลยไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยได้6
จะได้เป็น10
ไม่โดนเลย2 เปล่า
มาแล้วลูกที่3ลูกว่า
ไอ้เหี้ย2ลูกเก้าลูกที่4เฮ้ยโดนอ่ะ
เป็น11แต้ม
11แต้มเหรอ
9 20แต้มของลุงอ้ำได้ไป20แต้ม
แล้วก็อย่างนี้เลย
คนต่อไปใครดีนักเตะคนต่อไป
เขาเรียกว่านักเตะในตำนาน
เขาเรียกว่าสตรีเหล็ก ส่งตรงมาจากบราซิล
เอากระเทยมาเตะบอลน่ะทุกคนก็คิดดูสิ
แมนๆอย่างเราเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยค่อยเป็นกระเทยค่อยเป็นกระเทย
อีกระเทยมึงอีกระเทยเราต้องเตะให้โดนอันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้
เดี๋ยวนับแต้มเอานายโอ้ยโอ้ยครับครับ ลูกหนึ่ง
น่ะ
ลูกที่3ของมารวย
เกือบได้คะแนน
ขอโทษ
มารวยไม่ได้แต้ม
เร็วมากไปแล้ว
แต่ไม่ใช่แบบชุบชับ
ตามน้องบอลคนต่อไปมาแล้วเขาเดินมาเองโอ้โหเดินไปด้วยความมั่นใจ
ลูกแรก อันนี้เอายัง
ยังวอร์มเอาให้หมดก่อนให้หมดก่อน
อีกลูกแรกของเขา
ลูกที่2
แต้ม
ลูกที่3
เท่าไหร่แล้ววะ3เนี่ยอันนี้นิ่งๆแล้ว
เป็น11แต้ม
Ladies and gentlemen
น้องอีฟนะฮะ ปกติไม่เตะบอลเตะแต่บาส ดูว่าผลงานการเตะบอลของน้องอีฟจะเป็นยังไง
นึกแค่ว่าบอลเป็นบาสเตะ
ลูกแรกของน้องอีฟนะฮะ
และคนต่อไปคือใครครับโลกครับ
และคนต่อไปน้องเตะจากราชบุรี FC น้องทีมปากท่อ แมนแมนอย่างเราเตะบอลดูวะเพื่อน เอาเตะเลยเตะเลยไอ้เหี้ย
แต่เลยไม่ต้องถามว่าทำอะไร
มาพร้อมไหมน้องดีม
ทีมปากท่อลูกแรก
เตะบ่อยใช่ไหมปกติอะ
ไป
โอเค ไป
เอาใหม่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  เฮ้ยทำไมมันถึงแบบไม่ไปอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ลูกที่เท่าไหร่แล้ววะดิม
3
เฮ้ย8 แต้ม
ลูกที่
ลูกสุดท้าย
ได้ด้วยเหรอ
ลูก
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ อ่ะมันอย่างนี้ไง
น้องดีเอาไป8 แต้ม
เอาละครับ
เหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดเพราะว่ากีฬาที่นี่เยอะมากแล้วเราเล่นกันครบทุกอย่างแล้ววันนี้ขาเขอนี่คือไม่มีแรงหมดแล้ว
มีทุกอย่างจริงที่เนี่ยดีสปอร์ตคือ แบบเป็นแบบกีฬาในร่มอ่ะ กีฬาในร่มมีห้องแอร์ด้วย
ไม่ได้มีแค่ที่เห็นนะมีโต๊ะพูลสนามมวยมีนวมให้เราต่อยกันมีมินิกอล์ฟมีปิงปอง
สนามแบดปีผา
มีเยอะมาก
วอลเล่ก็มี
มีเยอะมากจริงๆยังไงวันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยคือ
เยอะมาก
D-Sports Stadium นะครับผมที่ให้เรามาถ่ายทำในวันนี้และ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ธรรมดาที่นี่คือ
คืออะไรฮะ
ตอนนี้มีของรางวัลอยู่ในมือผมแล้ว
โอ้
นี่คือของรางวัลที่ทุกคนต้องการไม่ใช่รางวัลที่ได้จากโฮมรันแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดี D-Sports Stadium นะฮะมีรางวัลให้ถึง5รางวัลนะฮะ5รางวัลนี้คือบัตรเล่นฟรี1ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
รางวัลนี้ โอ้ กติกาเราเอามาทำอะไรครับเนี่ย
เราจะมาแจกคนดูช่องเราไงฮะ
โอ้โหตบมือฮะ
คนดูที่ติดตามคาบอิสระกุมารเดรี่กุมารทราเวลหรือว่าน้องพี่นี่เรานะฮะ
มาชาว ครับ
5รางวัลด้วยกันด้วยคำถามที่มีอยู่ว่าอะไรครับโลก
คำถามที่อยู่ว่านะฮะ
เอเดนนะโอ้โหเสียง <laughs> ตกล่องคีย์ไปเรียบร้อยแล้วเอเดนวันนี้นะฮะในเทปที่เราดูกันอยู่นี่เอเดนขี่ม้าสีอะไร
เออ
5ผู้โชคดีคนแรกนะฮะที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ YouTube อันนี้นะ5คนแรกเท่านั้น
เม้นกันมาเยอะๆนะจ๊ะเราอยากแจกจริงๆ
ยังไงวันนี้ก็
นะ ขอ
ไงโร
อย่าลืมนะติดตามข้าวอีสานของเรานะครับทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มก็ดูได้แล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
อย่าลืมนะฮะคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับรางวัลจากดีสปอร์ตนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
D-Sports Stadium
นะครับสำหรับวันนี้นะฮะรายการข้าวอิสระนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณไม่อยากจะดีเลย
อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยติ๊ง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 
ไปแล้วต่อ
ฮะ
ไป
ไม่ไหวแล้วกูหมดแรงแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะ
เพิ่งฟังเสียงกูดิ เสียงกูตกร่องกันหมดแล้วเนี่ย